สวัสดีเจ้า ปะวันนี้ ผัดกะเพรา กุ้งหมึกนะเจ้า ผัดเองใหม่ๆฮ้อนๆมาเป็นถาดเลยเจ้า ปะใครยังไม่กินข้าวกินข้าวตอนเออกินข้าวตอนด้วยกันเจ้า ผัดใหม่ๆฮ้อนๆเลยนะเจ้าไข่ต้มสองลูก มีมะแตง <coughs> นี่ผักก็จะมีประมาณเนี่ยผักเก่าๆเหลือๆในตู้เย็น <laughs> แค่อีก็อิ่มแล้วนะเจ้าเนาะ ไปทุกๆคนกินด้วยกันเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า วันนี้กินผัดกะเพรา ผัดกะเพราทะเลหมึกกุ้งนะเจ้า ไข่ต้ม มีมะแตง ผักก็จะประมาณเนี่ยเจ้า วันนี้มี ไอ้น้ำส้ม เกลี้ยงน้ำส้มเกลี้ยงปีนี้เพิ่งได้กินนี่นะเจ้า อันนี้หนึ่งกิโล <laughs> หนึ่งกิโลขั้นได้ประมาณเนี่ย หวานชื่นใจ อ่ะลุย ผัดเองนะเจ้า ไม่รู้จะกินหยัง มา ผัดกะเพราต้องเผ็ดๆหน่อยเนาะ บ่เผ็ดก็บ่อร่อย
ไม่รู้ว่า ไม่ทราบว่าช่วงช่วงที่ลูกเข้ามาเนี่ยช่วงนี้กันเลย เรื่องอะไร พ่อเบอร์โทรไปยุ่งไม่ได้เบอร์ไปยุ่ง
พริกแดงๆ นี่ ปลาหมึกถ้าเราลวกแบบน้ำเดือดๆมาลวกแป๊บเดียวก็ขึ้น มาผัดแบบแบบมันเหนียวอะ
เรา โอ้โห ตอนนี้แต่ว่าไม่มี ทำงานไม่มีคิดคิดอะไรได้ โอ้โม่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 เอง แต่ทุกวัน ตามไปทำงานอยู่ไป ตรงนั้นตรงนั้นมันต้องไปติดต่อกับโน่นอีกไม่ไปนะ เนี่ย ตามไปทำงานอยู่นั่น ขอดูเสียอะไรเลย แรกก็
ใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้กับจิมเลยเจ้า <coughs> ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า <coughs> เพื่อนใหม่กับ
บัว
มาแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้ใต้คลิปมันนะเจ้าคอมเมนต์อย่างก็ได้ ถ้าเห็นเป็น
แต่เขา
ถ้าเห็นเขามาติดตามเป็นสีแดงอยู่นี่ตึงกดให้ทุกคนนะเจ้าเราจะบอก เพื่อนๆคนไหนเดี๋ยวช่วงนี้มันมีแบบ เวลาเขาคนที่เขากดแล้วอ่ะคนที่เขาเป็นเพื่อนกันอยู่ก่อนแล้วอ่ะบางทีมันเด้งออกนะมันจะเป็นสีแดงอ่ะ ก็เลยต้องกดคือบางที มาใหม่อีกก็ยังแดงอีกก็กดคือตลอดอ่ะจ้ะเพราะเขาฮู้แล้วเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนาะ ใครจะเป็นเพื่อนกันแล้วถ้าเห็นมันสีแดงก็จะกดให้กินนะ ช่วงนี้เขาก็จะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ไม่ทำอะไรเรื่อง เดี๋ยว เจ้าหน้าบ้านโทรว่าได้ แต่ท่านเนี่ย ก็บอกมาได้นะ เจ้า เราก็ต้อง นะ โอ้โหเนี่ยมันไม่ดี ว่างดี มีใครทำให้ได้
ผัดกะเพรามันยังเป็นอาหารที่ เขาบ่เบื่อกันได้นะไปไหนเขาก็ต้องสั่ง <laughs> บางคนมันบอกเป็นอาหารสิ้นคิด แต่มันก็ล้ำ โอ้ยชื่นใจ หน้ามันไม่ค่อยมี <coughs> กิโลนึงเนี่ยแค่เนี้ย ที่นี่ไม่ค่อยมีขายละ ไอ้ส้มเกี้ยงอ่ะ มันจะอยู่แถว อำเภอเถินอ่ะ มันจะปลูกกันเยอะ แล้วนี่เป็นเอาจีดินไปทำอย่างอื่นกัน มันเป็นต้นเก่าแล้วเนาะ ที่ชาวบ้านมันก็ไปขุดออกตัดออก หรือบางปีก็ถ้าไม่แรงกับพอมีขาย แต่ก่อนนี่นะมันจะขายเป็นถุงละสิบโลอ่ะ ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยยี่สิบดีกับเจ็ดสิบแปดสิบเองนะ แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมี นี่ซื้อมาโลละยี่สิบห้าบาท บ่กล้าซื้อเยอะ มันมันแข็ง ถ้าเป็นช่วงที่มันมันจะออกช่วงที่เข้าพรรษาช่วงนั้นอะเวลามันมีเยอะนะผิวมันจะบางน้ำจะเยอะแล้วรสชาติมันก็จะดี <coughs> คือมันแก่จัดแล้วบางบางพันธุ์ก็หวานนะหวานแบบไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยเราคั่นกินสดๆนี่มันมีประโยชน์ดีวิตามินมันเติมน้ำตาลไปนิดหน่อย <coughs> แตงนี่เป็นแตงปลอดสารพิษตุนทื่อมาญาติกันที่บ้านยายแบบ <coughs> ตุนทื่อมากี่นาทีแล้วเหมือนแล้วนะขอขอบคุณทุกท่านนะเจ้าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเราก็จะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะเจ้ายาวๆไปเลยขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า